สวัสดีครับผม นี่คือ Leadership Everyday Podcast นะครับ ผมกันต์ kantsrithundorn นะครับ ก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับ Leadership เอช อาร์ นะครับ การพัฒนาตนเองเนี่ยเพื่อให้ เรานะครับเป็นผู้นำที่ดีในทุกๆวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเริ่มต้นที่จะนำตัวเองและ ในวันนี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอช อาร์ นิดนึง แต่ผมคิดว่ามันกระทบพวกเราทุกคนเลยนะ เรื่องของการวัดผลการทำงานในบริษัทนะครับ พอดีผมเองก็มีโอกาสเป็นที่ปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ แล้วก็อยากจะมาบอกเล่าว่าการกำหนด เรื่องพวกนี้ที่ดีนั้นมันเป็นยังไงนะครับ ก็อ้างอิงจากบทความผู้เชี่ยวชาญเนอะนี่คือของ Bernard Marr นะ ก็เป็นคนที่เก่งเรื่อง Marketing ใช่ไหมเขาเขียนเรื่องหนึ่งนะเรื่องของ how to develop effective KPIs เป็น สิบ ขั้นตอน แล้วผมคิดว่า มันง่ายเข้าใจง่ายมาก ก็มาบอกเล่าให้ฟังพร้อมประสบการณ์ของผมที่เคยทำเนอะนะครับ เรื่อง KPI เนี่ยมันสำคัญมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องปากท้องเนอะ คือคุณทำได้ F ได้ได้ดี บริษัทเขาก็จะ win แล้วคุณก็จะได้ incentive หรือโบนัสด้วย แต่ทีนี้บางองค์กรก็ทำได้ไม่ดี มันไม่สามารถ lead เรื่องผลการวัดผลตรงนี้ไปสู่ performance ของ business ได้ นี่เป็นจุดที่ท้าทาย นะครับผม นะครับ เหมือนที่ในคุณ Bernard Marr บอกนะ KPI เนี่ยจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อคุณระบุเขาเขาเรียกว่าตัวที่ใช่นะครับ the right one for your business ได้ นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณระบุผิด โอ้โห มันแย่เลยนะ เพราะพนักงานทำแทบตายสุดท้ายไม่อะไรกันนะครับผม ทีนี้ มันจะให้ข้อมูลสำคัญนะต่อ mission นะครับ ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับ mission ของบริษัทได้เนี่ย คือคุณต้องใช้ KPI แล้วก็วิเคราะห์สิ่งที่บอกคุณ มันบ่งบอกคุณอย่างสม่ำเสมอเพื่อนำมาตัดสินใจนะครับผม ทีนี้เราจะทำยังไงดีให้มัน impact หรือว่ามัน effective นะครับเรื่องของ KPI แล้วลองมาดู สิบ ขั้นตอนนี้ของคุณ Bernard Marr นะครับ อันแรกเลยครับผมชอบมากเลยคำนี้คือเริ่มจากกลยุทธ์ คุณต้องเข้าใจกลยุทธ์ คุณต้องใจการเติบโตที่คุณต้องการจะไปต่อให้ชัดเจนมากขึ้นก่อนนะครับผม นะ ถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าธุรกิจของคุณจะบรรลุอะไรเนี่ยนะครับ ถ้าคุณยังไม่ทราบเลยเนี่ย มันก็เป็นไปได้ยากมากเลยนะครับ ที่คุณจะกำหนด KPI ได้ดีนะครับ กลยุทธ์ของคุณจึงทำหน้าที่เป็นจุดเริ่มต้นในการออกแบบ KPI ที่เหมาะสม แต่จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมันชัดเจนนะครับ บ่อยครั้งนะครับ บริษัทเนี่ยทำเอกสาร paper เรื่องของกลยุทธ์ยาวยืดนะครับ แล้วก็เป็น PowerPoint ที่อ่านแล้วดูสับสนนะครับผม ทีนี้จริงๆแล้วกลยุทธ์เนี่ยมันควรจะเป็น one page summary ด้วยซ้ำนะครับ two page summary ก็เยอะแล้ว นะฮะ คือรู้กันอย่างเดียวเลยว่าปีนี้ครึ่งปีนี้พวกเราต้องการจะ success เรื่องอะไร ทุกคนในองค์กร ถามไปเนี่ยประโยคสองประโยคแรกเขาพูดเป็นเสียงเดียวกัน นั่นคือความ success ของการที่คุณมี vision มีกลยุทธ์ที่ชัดเจนครับ นะครับ ข้อที่สองนะครับผมขั้นตอนที่สองครับผม คุณต้องกำหนดคำถามที่คุณต้องการคำตอบ เชื่อม KPI เข้ากับกลยุทธ์ไปแล้วในข้อแรกนะครับ การโฟกัสของคุณชัดเจนขึ้นมาแล้วเนอะ แต่การระบุคำถามที่คุณต้องการคำตอบจะช่วยโฟกัสให้มันแคบลงไปให้มันชัดเจนอีก คำถามที่คุณต้องการคำตอบ ไม่มีคำตอบเรื่องนี้ธุรกิจคุณไปต่อไม่ได้นะครับผม ผู้เขียนนะครับเขาจะแนะนำลูกค้าให้คิดถึง เค พี คิว เสมอนะ Key Performance Questions คำถามผลการปฏิบัติงานหลักนะครับโอ้นี่น่าสนใจมากนะครับ เพื่อให้คุณทราบนะครับว่าคุณต้องการเก็บข้อมูลอะไร อย่างเช่น ทางบริษัทบอกต้องการเพิ่มรายได้เพิ่ม income โดยไปโฟกัสที่ส่วนที่กำไรที่สุดของธุรกิจ นะครับสมมติคุณขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยนะครับผม ส่วนที่คุณกำไรมากๆเลยเนี่ยสมมติว่าเป็นขายน้ำในร้าน คุณอาจถามว่าเราทำกำไรได้ตรงไหนแล้วก็กระบวนการไหนที่มีต้นทุนสูงเมื่อเทียบกับผลตอบแทน ใช่ไหมฮะ คุณอาจจะขายก๋วยเตี๋ยวขายน้ำ ขายขนมในร้านเดียวกันแต่ว่าส่วนต่าง ของน้ำมันได้เยอะสุดนะครับได้ทีละสิบบาทเลยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอาจจะได้ทีละห้าบาทขนมได้ทีละสามบาทได้เซงเนี่ย เป็นต้นนะครับผมเมื่อคำถามชัดเจนเนี่ย แล้วก็คุณรู้แล้วว่าคุณอยากได้คำตอบอะไรอ่ะคุณก็จะกำหนดตัวชี้วัดได้ นะ ซึ่งมันให้คำตอบกับคำถามที่เฉพาะเจาะจงแล้วก็นำทางไปสู่กลยุทธ์แล้วก็การตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมของคุณ ข้อขั้นตอนที่สามระบุความต้องการข้อมูลของคุณนะครับ เมื่อคุณรู้ว่าคุณพยายามตอบคำถามอะไรคุณต้องกำหนดความต้องการข้อมูลของคุณนะครับ ก็แน่นอนว่า นะครับ สมมุติว่าหลายคนก็จะบอกว่ามันมีข้อมูลโน่นนี่นั่นที่เขาไปหาไปเก็บมาไม่ได้ นะครับผมให้ลืมทุกอย่างไว้แล้วก็บอกว่า ฉันอยากได้ข้อมูลอันนี้ มันมีอะไรบ้างที่ฉันต้องทำหรือว่า มันมีข้อมูลอะไรบ้างที่จะไปตอบไอ้สองขั้นตอนแรกให้ได้ นะครับถ้าคุณรู้ระบุวิธีการหาข้อมูลได้วิธีการเก็บข้อมูลได้ มันก็จะนำไปสู่ ขั้นตอนต่อไปนะครับสี่ นะครับก็คือการประเมินหรือว่า evaluate ข้อมูลทั้งหมด นะครับ เมื่อคุณกำหนดข้อมูลอุดมคติจากขั้นตอนก่อนหน้าแล้วก็คุณจะวิเคราะห์ช่องว่างได้เปรียบเทียบสิ่งที่คุณอยากมีกับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว นะครับถามตัวเองว่าคุณต้องปรับเปลี่ยนหรือทำอะไรเพิ่มเพื่อให้การเก็บข้อมูลนั้นสอดคล้องกับกลยุทธ์ นะครับผม แล้วจึงค่อยหาตัวชี้วัดนะครับ บริษัทนะครับจริงๆแล้วอ่ะเรามีข้อมูลเต็มเลย แล้วก็ เค พี ไอ เนี่ยถูกเก็บกันอยู่แล้วด้วยนะครับผมฝ่ายต่างๆคนต่างๆเก็บกันใหญ่เลยโอ้โหโดนสั่งมาไม่ได้สนใจเลยกลยุทธ์นู่นนี่นั่น นะครับผมแต่ทีนี้ครับมันสมเหตุสมผลกว่าไหมนะครับที่จะตรวจสอบว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นมีใครบางคนเก็บไว้อยู่แล้วหรือว่าเกือบจะถูกเก็บอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็กลับไป ตอบคำถามไอ้ สองสาม ข้อแรกก่อนนะครับเพื่อให้มัน in line กันนะครับผม ดูสิว่าก่อนจะเก็บข้อมูลนะครับ คุณโอ้โหต้องเข้าใจกลยุทธ์ มีคำถาม มีคำตอบที่ต้องการระบุการโฟกัสอะไรต่างๆ หาจุดที่มีอยู่เปรียบเทียบ gap อะไรอย่างเงี้ยนะ ข้อ ห้า ครับ หาข้อมูลสนับสนุน KPI จะทรงพลังครับ เมื่ออยู่ใน มือที่ถูกต้องหมายความว่านะครับ การเข้าถึงข้อมูลสนับสนุนจำนวนมหาศาลนะครับผม ก็ไม่ได้ มีประโยชน์ไม่แตกต่างจาก KPI แบบดั้งเดิมนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณต้อง เอ่อตรวจสอบข้อมูลที่ คุณได้รับมานะครับผม ข้อมูลมหาศาลเนี่ยถูกสร้างและจัดเก็บในทุกนาทีหมายความว่ามีข้อมูลสนับสนุนที่มีศักยภาพที่จะทำให้เกี่ยวข้องกับกลยุทธ์ นะครับผม ก็จะทำให้คุณเข้าใจโลกได้มากขึ้น แล้วก็เก็บข้อมูลตัดสินใจอะไรต่างๆได้ดีขึ้นนะครับผม ทีนี้ต่อนะ หก นะครับ ข้อหกละ ขั้นตอนที่หกละ กำหนด วิธีการวัดและความถี่ อันนี้สำคัญ รู้ว่าต้องการอะไรก็เป็นอีกเรื่องนึง แต่การหาว่าจะเข้าถึงแล้วก็วัดข้อมูลยังไงเป็นเป็นอีกเรื่องนะครับ เมื่อคุณรู้ว่าต้องการเก็บข้อมูลอะไร คุณต้องหาวิธีวัดให้เหมาะสมนะครับ ยิ่งเป็นความจริงมากขึ้นหากคุณต้องพัฒนา KPI ใหม่นะครับ โดยทั่วไปแล้วควรจัดเก็บความถี่และวัด ให้สอดคล้องกับวิธีและเวลานะครับผม ความถี่ในการวัดต้องสอดคล้องกับความถี่ในการรายงานนะครับผม หากคุณเก็บข้อมูลความพึงพอใจลูกค้าโดยแบบสำรวจในช่วงฤดูร้อนแล้วไปสรุปในฤดูหนาวอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ล้าสมัยไปแล้ว ไม่ effective แล้ว ไม่ impact อะไรแล้วนะครับ เมื่อกี้มีทั้งวิธีการเก็บ แล้วก็ ความถี่นะครับ แล้วก็ช่วงเวลาเนอะเจ็ดครับผมกำหนดความเป็นเจ้าของให้กับ KPI นะครับ คือมันต้องมีความเป็นเจ้าของครับ มี ownership มีสองแบบ แบบแรก ความเป็นเจ้าของ KPI ในแง่ของความหมายและตีความ ต้อง รับผิดชอบในการดู KPI แล้วก็ตีความหมายต้องมีคนคนนี้ครับ ติดตามการเปลี่ยนแปลงและตัดสินใจ สอง ความเป็นเจ้าของก็คือการเก็บข้อมูลครับ บางครั้งคุณก็ทำให้มันเป็นอัตโนมัติได้ แต่บ่อยครั้งการเก็บข้อมูลต้องมีคนมาเกี่ยวข้องนะครับ อาจจะต้องมีพนักงานคนไหนก็ตามนะที่ assign เขา ให้เขาเป็นคนที่รับผิดชอบในการเก็บข้อมูลต่างๆเหล่านี้ นะครับ หนึ่งคนตีความกับสองคนที่เก็บข้อมูลนะครับ ต้องมี ownership ตรงนี้ แปด ทำให้มั่นใจว่าคนในองค์กรของคุณเข้าใจ KPI ครับ โอ้โห อันนี้โคตรสำคัญเลยนะครับ ในธุรกิจของคุณจะต้องรับรู้ว่าคุณกำลังพยายามจะบรรลุอะไร วัดความคืบหน้าไปสู่ความสำเร็จนั้นอย่างไร สำคัญเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่รับผิดชอบความเป็นเจ้าของนะครับ KPI แต่ก็สำคัญกับผู้คนทั่วทั้งธุรกิจในทุกระดับ KPI ควรเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการตัดสินใจสำหรับพนักงานทุกคนนะครับ และทุกคนควรที่จะตอบคำถามให้ได้ว่าสิ่งที่ฉันทำวันนี้จะส่งผล KPI ของเราอย่างไรนะครับโหอันนี้สำคัญมากนะครับผม ซึ่ง เมื่อให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็เชื่อมโยงแล้วเนี่ย ก็จะเพิ่ม buy in ในระดับพนักงานนะครับทำให้มั่นใจว่าการทบทวนและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องอยู่ที่แก่นนะครับ เก้า ครับผมหาวิธีสื่อสาร KPI ที่ดีนะครับ จะสื่อสาร KPI อย่างไรให้ข้อค้นพบของมันชัดเจนน่าสนใจ แล้วก็มองเห็นสำหรับทุกคนนะครับผม หลายคนเนะทำให้มันเป็นรายงานยาวๆ หรือว่าเต็มไปด้วยตัวเลขตารางนะครับผม ซึ่งยังไม่ดีพอนะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่มันจะทำให้ทุกอย่างมันซับซ้อนแล้วอ่านยากใช่ไหมซึ่ง visualization ที่มีประสิทธิผลจะอธิบายแนวโน้มความผันแปรของข้อมูลได้ พยายามหาภาพที่เหมาะสมกับ KPI นะครับผมและสร้างคำอธิบายข้อค้นพบ เพื่อให้เก็บความรู้นะครับผมเพื่อให้ นำ Data ต่างๆ ไป interpret ข้อมูลได้นะครับ สิบ ทบทวน KPI เพื่อให้มั่นใจว่าช่วยปรับปรุงผลการปฏิบัติงาน ข้อที่ สิบ แล้วเนาะ หาก KPI ไม่ได้ประโยชน์ในการช่วยคุณนะครับหรือคนอื่นในธุรกิจ ซึ่งจะนำไปสู่การปรับปรุงนะครับ ดังนั้นคุณต้องทบทวนตัวชี้วัดอย่างต่อเนื่องเพื่อให้แน่ใจว่ามันมีประโยชน์ นะคุณไม่ได้ใช้เวลาหลายชั่วโมง วัดข้อมูลเพียงเพื่อแบบจะเช็คเช็คไปนะ KPI เนี่ยเมื่อใช้ได้ถูกต้องมันจะเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่ช่วยปรับปรุงการปฏิบัติงานนะครับผมก็ ทำให้คุณได้เปรียบในการแข่งขันนะครับ ผมว่านี่คือครบถ้วนและละเอียดมากนะครับ ในเชิงของ หลายคนจะกำหนด KPI เนอะ ทำงานอะไรเขียนไปเลยใช่ไหมครับผมคือคุณเข้าใจกลยุทธ์ก่อนแล้วก็ที่สำคัญก็คือคุณอยากรู้อะไรเนาะในคนคนนั้นน่ะนะครับใน role role นั้นหรือ KPI นั้นน่ะมีคำตอบอะไรที่คุณต้องการ ฟังนะครับเพื่อนำไปสู่ไอตัวกลยุทธ์ขององค์กรของคุณให้ได้ นะครับผม บางทีเนี่ยวิธีการคือมันอาจจะต้องมานั่ง list นั่งเช็คกันมานะฮะเพื่อที่จะหาสิ่งที่มันสำคัญจริงๆในการ track นะครับผม แล้วก็ คุณต้องการข้อมูลอะไรบ้าง ใครเป็นคน input เนอะแล้วสุดท้ายก็คือเรื่องของการสื่อสารทำให้มันเป็น visualize ให้ทุกคนเห็น นะครับนี่คือ KPI ที่ดี นะครับแล้วก็ ผมว่าถ้าหลายๆคนได้ฟังนะน่าจะเป็นประโยชน์ในการมีไอเดียนะช่วงนี้ก็ต้นปีเข้าสู่เดือนที่สองละหวังว่าจะได้มี KPI ที่มีประโยชน์นะครับผมและก็ทบทวน performance ของตนเอง นะครับ มีคำถามมีข้อสงสัยอะไรก็ทักเข้ามาได้ที่เพจชื่อว่า Lead with กันนะครับทั้ง Facebook แล้วก็มี YouTube แล้วก็ Podcast นะครับชื่อ Leadership Everyday Podcast นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วเจอกันตอนหน้านะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาฟังนะครับสวัสดีครับ